ใช้ดินน้ำมันสี เสียบงาน อันนี้ชุบลงมาหมดแล้ว อันนี้ที่เขียนไว้เป็นเบอร์ของมัน เป็นตัวหนังสือของใครของมัน สีนี้ก็มี ในงานสีนี้ก็มีลูกค้าสั่ง อันนี้ก็สีของเขาอยากได้ อันนี้เขาเรียกรมดำ อันนี้ทองแดง ชุบมาหมดแล้ว เต็มเลย มีไทย
ใส่แล้วบ่ ไข่ ต่อบ่
ต้องเอาไข่เจียวไหม ไม่ อันนี้ก็เตรียมไว้ เตรียมไว้ เรียงเรียงเตรียมไว้ทอ อันนั้นกำลังเตรียมจะกินข้าว กินข้าวเย็นแล้วก็ทำโอโต
เฮ้ย เฮ้ย
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บดูกหมู
ดูดิล่ะ
นี่เอาเลย ข้าว
นี่ข้าว
လိုတော့မထည့်ထည့်ရ တက်လိုက်
จาน
จานนี่
นี่ นี่ ห้ามเยอะนะ
ไม่ใช่
นี่
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพอเลย นี่ได้เลยเหรอ
หม้อนี้ แบ่งออกมามันหม้อใหญ่ไป ต้มแซ่บกระดูกหมู
เอาพ่อ ที่บ่มาก็ย้อนจังซี่ ที่บ่มา
เออ
ที่บ่มาก็ย้อนจังซี่
น้ำชอบ
หมดยัง
ลงมือ
อย่าถ่ายหน้าคนเด้
บ่เห็นจักเทื่อ เห็นแต่หลัง
โอ้ย เห็นแต่หลัง อันนี้หันหน้าก็หันหน้าเลย เอานี้เลยนะ
เออ
ဇွန်းအောင်ဟဲ့ ဇွန်းပဲ
ไม่มีดอกช้อนกลาง
ဖက်တဲ့ဇွန်း ဟင်းခတ်မဲ့ဇွန်း ဟင်းခတ်မဲ့ဇွန်း ဒီအိုးကြီးဖက်လိုက်
อร่อยไหม
อร่อย เอามานี่ มานี่ แต่อยากได้น้ำปลา
หึ น้ำปลา น้ำปลาขวดเล็ก เออ นั่นแหละ
ยืมหน่อย
น้ำปลาขวดเละๆ
ยืมหน่อย